อ่ะมีใครยังเข้าห้องคลาสรูมไม่ได้มีไหม อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องภัยไซเบอร์นะรู้ทันภัยไซเบอร์ก็คืออาชญา อ่ะภัยไซเบอร์คืออะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วอาชญาธรรมอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตอ่ะเราคิดว่ามีอะไรบ้างเราเคยพบเจอบ้างไหม เวลาเข้าอินเทอร์เน็ตเคยเจออะไรบ้าง เจออะไรนะ อ่ะ call center อะไรอีก หืม โดนโกง เจออะไรอีก คาสิโนออนไลน์มีอะไรอีก คอร์รัปชัน ปั่นสล็อตอ่ะพวกการพนันออนไลน์อ่ะแล้วเราคิดว่า รูปแบบของภัยไซเบอร์เนี่ยการกระทำความผิดทางออนไลน์เนี่ยรูปแบบใดมากที่สุดเราคิดว่าอันไหนที่มันเยอะที่สุดในประเทศไทย
การหลอก
อ่ะบางคนอาจจะคิดว่าการช้อปปิ้งออนไลน์เนาะซื้อของเราได้ไม่ตรงปกใช่ไหม อ่ะ
ในขั้นที่หนึ่งกระตุ้นความสนใจในขั้นตอนนี้นะคะเราต้องดึงความสนใจของนักเรียนทั้งห้องโดยครูก็ได้ให้นักเรียนทุกคนนะคะได้แสดงความคิดเห็นร่วมกันโดยใช้ตัว Mentimeter นะคะในรูปแบบของ Word Cloud เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยดึงความสนใจของนักเรียนให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมพร้อมๆกัน
เดี๋ยวทีนี้เราจะมาโหวตกันนะคะในห้องเราให้นักเรียนคลิกไปที่ขั้นที่หนึ่งนะ อ่ะขั้นที่หนึ่ง อ่ะคลิกเข้าไปเลยขั้นที่หนึ่งนะแล้วเราลองไปโหวตกันดูซิว่าเรามีความคิดอย่างไร ว่าอาชญากรรมรูปแบบไหนเนี่ยที่มันเยอะที่สุด อ่ะเจอไหม คลิกเลือกด้านขวานะคะอันนี้ก็จะเป็นผลของห้องเรียนเรานะ กดด้านขวาแล้วก็กดส่งนะ อ่ะขึ้นไหม อ่ะเลือกมาหนึ่งอย่างนะที่เราคิดว่าโอ้โหมันควรได้รับการแก้ไขปัญหานี้มันสร้างความเดือดร้อนมาก ดูซิห้องเราคิดว่าเป็นข้อใด อ่ะแล้วรอสักครู่ อ่ะดูผลโหวตดูซิใครยังไม่ได้คลิกมีไหมคลิกเลือกด้านขวานะ ภัยไซเบอร์หรือภัยที่มาจากโลกออนไลน์ อะไรที่ควรได้รับการแก้ไขมากที่สุด อ่ะอันนี้เลือกที่สำคัญสำคัญเลือกที่เด่นๆมาเนาะมีใครยังไม่ได้กดโหวตบ้างมีไหม อันดับหนึ่งอะไรคะไหนดูซิตอบพร้อมกัน อ่า call center หรือแก๊งหลอกลวงลิงก์ดูดเงินเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสร้างความรำคาญให้กับเราใช่ไหมบางทีในหนึ่งวันเนี่ยโทรมาตั้งหลายรอบ อ่าอันดับสองอะไรเอ่ย อ่าเว็บไซต์ลามกอนาจารอันดับสาม อ่าการพนันออนไลน์อ่าอันดับสี่ อ่ารู้จักไหมไซเบอร์บูลลี่การโพสต์การแกล้งกันทางอินเทอร์เน็ตอ่าบางทีไปตัดต่อภาพสร้างข้อความไปแกล้งกันไปโพสต์ไปพิมพ์ข้อความว่าร้ายกันทางออนไลน์ อ่ะอันดับสุดท้ายคือ ช้อปปิ้งออนไลน์ จากสถิติสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตอนนี้ภัยออนไลน์หรือภัยไซเบอร์รูปแบบใหม่เขาจะใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะคะเข้ามาด้วยพวกมิจฉาชีพเนี่ยโดยรูปแบบมันก็จะมีหลายรูปแบบนะเช่นเอา เอ ไอ เนี่ยมาเลียนเสียงเป็นเสียงของบุคคลนั้นแล้วก็โทรมาหาเรามาหลอกยืมเงินบ้าง หรือเอา เอ ไอ เนี่ยมาสร้างภาพสร้างลิงก์ปลอมนะคะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะ ในปีนี้คดีที่มีการแจ้งความมากที่สุดเป็นเรื่องอะไร ฮะคดีที่เขาแจ้งความเกี่ยวกับความผิดออนไลน์เนี่ย อ่าเป็นเรื่องการซื้อของซื้อสินค้าออนไลน์เราไม่ได้ของโดนโกงบ้างอ่าบางทีไม่ส่งของมาโอนเงินไปแล้วก็หายไปนะคะเอ่อของไม่ตรงปกนะเป็นคดีที่มันมีการแจ้งความมากที่สุด ส่วนคดีที่สร้างความเสียหายมากที่สุดก็เป็นการ หลอกให้ลงทุน อ่าอันนี้ของนักเรียนยังเป็นเด็กอยู่เขาก็อาจจะยังไม่มีใครมาหลอกให้ลงทุนอะไรนะแต่ถ้าเกิดเธอโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอาจจะเจอมิจฉาชีพมาหลอกลวงได้นะคะก็ต้องระมัดระวัง
ขั้นตอนที่สอง สำรวจและค้นหา
อ่ะเดี๋ยว วันนี้ครูจะพูดอธิบายไม่เยอะนะเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูพร้อมกันเลยเนาะเพราะว่าเปิดดูทีละคนบางคนอาจจะดูช้าเร็วไม่เท่ากันนะเดี๋ยวดูที่จอครูพร้อมกันเลยนะคะอ่ะให้เราไปคลิกที่ตอบคำถามจากคลิปวิดีโอเลยนะ อ่ะตัวคลิปเดี๋ยวครูเปิดให้ข้อไอ้ข้อที่หนึ่งตอบคำถามจากคลิปวิดีโอเทคนิคที่เราจะ ตอบคำถามจากคลิปวิดีโอที่ดีที่สุดเนี่ยเราต้องไปดูข้อคำถามไปดูก่อนนะบางทีเราดูไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าคำถามโจทย์เนี่ยเขาถามเรื่องอะไรนะคะอันนี้บอกไว้เลยนะเป็นทริคเทคนิคเราต้องดูโจทย์ดูคำถามก่อนนะ บางทีเราดูไปเรื่อยเปื่อยเราก็ลืมนะคะอ่ะคลิปแรกก็จะเป็นเรื่องหลอกให้รักจนหมดตัวนะใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้ว ห้องนี้มีแฟนยัง ยังโอเคดีมาก <laughs> อ่ะนะอันนี้เดี๋ยวมาดูรูปแบบว่าเขาหลอกให้รักจนหมดตัวได้ยังไงนะคะ อ่ะอันนี้เป็นข่าวนะให้ดูข่าวดูข่าวบ้าง
ซึ่งส่วนใหญ่คนร้ายก็จะใช้วิธีการสร้างภาพโปรไฟล์ของตัวเองค่ะ ให้ดูเป็นคนหน้าตาดี มีการศึกษามาจากครอบครัวดี มีหน้าที่การงานดีนะคะ และที่สำคัญบ่อยๆเนี่ยคนร้ายก็จะมาในรูปแบบของการเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือบางทีก็อาจจะสร้างโปรไฟล์ให้ดูหล่อให้ดูหน้าตาดีค่ะ แล้วก็ชวนให้เราเนี่ย
อ่ะฟังทันไหมอันนี้อ่ะ อะไรนะ romance scam หลอกให้รักแล้วก็โอนเงินเคยเจอบ้างไหม ถ้ามีก็อย่าไปโอนเงินอะไรให้ใครก็แล้วแต่นะคะเป็นพวกมิจฉาชีพ อ่ะโอเคพิมพ์ตอบเลยอันแรกกลัวลืมไม่ใช่อะไรหรอกนะเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายอัน เจอไหมช่องให้ตอบคำถาม อ่ะกดดูคำถามข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่ง อ่ะอันนี้เป็นคลิปแรกเดี๋ยววันนี้ให้ดูสองคลิปนะคะ อ่ะเนี่ยดูคำถามอันแรกนะข้อที่หนึ่งเนี่ยคำถามจากคลิปวิดีโอเนี่ยให้นักเรียนบอกกลโกงมิจฉาชีพออนไลน์แล้วก็คลิกดูคำถาม อ่ะแล้วก็พิมพ์คำตอบไปอ่ะพิมพ์อันแรกเลยเนาะ
คนรักสุดท้ายกลายเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ก็มีหลายรายด้วยกัน เพราะฉะนั้นย้ำเลยนะคะ การจะเปิดใจให้ใครไม่ผิดแต่ปิดกล้องด้วยนะคะคุณ
อ่ะโอเค ทันไหมฟังทันไหม ทันบ้างไม่ทันบ้าง ไอ้ที่ครูเปิดคลิปข่าวให้ดูมีกี่รูปแบบจำได้ไหม อ่ะสี่รูปแบบ อ่ะใครจะตอบบ้างอันแรกมีไหมเดี๋ยวแจกปากกา ใครอยากตอบคำถามอ่ะยกมือเลย ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะลุกมาเลยค่ะ อ่ะแบบที่หนึ่งมีอะไรที่ครูเปิดคลิปไปเมื่อสักครู่นี้ อ่ะแบบที่หนึ่ง อ่ะหลอกให้โอนเงินอ่ะใครจะตอบอันต่อไปถูกต้องหลอกให้โอนเงิน อ่ะเอามือลงใหม่ไม่ทัน อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะผู้ชายเลขที่ แปด อ่ะพูดไปเลยค่ะตอบตรงนั้นเลย
High scam ครับ เป็นหลอกชวนให้ลงทุนครับ
อ่ะชวนให้ลงทุนโอเคค่ะ อ่ะนั่งที่ค่ะ อ่ะแบบที่สามยกมือ อ่ะเลขที่ห้า อ่ะลองให้ดาวน์โหลดแอปดูดเงินอ่ะ คนสุดท้ายสุ่มดีกว่า เพราะว่ามองไม่ทันนะคนสุดท้ายสุ่มดีกว่า ครูมองไม่ทันเมื่อกี้ อ่ะชื่อใครบอกตอบถูกไหมแบบสุดท้าย อ่ะไม่มาตัดออก อ่ะเกือบ อ่ะสุ่มใหม่ มาไหม ซ้ำเหรอ มาไหมผู้หญิง หลอกให้มีเพศสัมพันธ์และถ่ายคลิปวิดีโออ่าโอเคจำได้อยู่อันสุดท้ายอ่าโอเคค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าแจกเลยดึงไปเลือกเอา ปากกาเลือกไปหนึ่งอัน แจกเลย มีเยอะเดี๋ยวแจกอีกเดี๋ยวต่อไปอ่ะ อ่าใครยังพิมพ์ตอบไม่เสร็จมีไหม อ่าตอบใครตอบเสร็จแล้วกดส่งคำตอบนะส่งคำตอบ อ่าใครเสร็จแล้วไปคลิกคำถามคลิปที่สอง นะคลิปที่สอง อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับวัยรุ่นของนักเรียนเลยวัยนักเรียนเลยข้อที่สองนะ อ่า ข้อที่สองตอบคำถามจากคลิปวิดีโอ เรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์บูลลี่นะคะไซเบอร์บูลลี่ ค่ะได้ยังเข้าข้อที่สองแล้วยังมีใครยังตอบข้อที่หนึ่งไม่เสร็จบ้างมีไหม อ่ะ จากคลิปวิดีโอนักเรียนพบเห็นการกระทำใดบ้างที่ไม่เหมาะสมอันนี้คำถามจากคลิปที่สองนะ อ่ะกดส่งคำตอบเลยค่ะข้อที่หนึ่งใครเสร็จแล้ว เออ บางคนไปตอบผิดข้อก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยพิมพ์ตอบใหม่ก็ได้ อ่ะ เมื่อสักครู่นี้คลิปแรกเป็นคำถามข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะครูเปิดเลยนะ อ่ะรุจิภาพเสร็จยัง อ่ะโอเคกดส่งคำตอบ
แล้วก่อนออกจากบ้านก็หัดแต่งหน้าแต่งตาสวยๆด้วย ก็ผู้ชายมันชอบ ไม่ได้หรอวะมึง มึงไม่สวยแล้วที่คนใส่แต่เช้าเลยวะ เออ นี่พี่สุดมากมึง ทำไมวะ
เก็บเอาวันของเธอมาใส่กระเป๋า เก็บเอาดาวและดวงมาร้อยมาลัยและทำบทเพลงที่คอยกล่อมเธอในใจ ด้วยแสงตะวันของฟ้า
และอีกอย่างคือเราก็ไม่ได้ทำคนเดียวอะพี่ คนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะ
หากเธอไปที่ใดให้สุขเสมอ
ทำหนักกว่าเราด้วย
ปราศจากค่ำคืนที่แสน
คือ สำหรับหนูมันเป็นเรื่องปกติอะ
มีบทเพลง
มันเป็นเรื่อง normal มากๆ แล้วยิ่งยุคนี้ด้วยอะ มันยิ่งปกติอะ
ทำให้เธอฝัน
ใครเขาก็
ดี
ทำกันอะ
อ่าโอเค มีใครดูไม่ทันบ้างมีไหม อ่าจำอะไรได้บ้าง จำไม่ได้เลย อ่า อ่าลองตอบคำถามดูซิจำอะไรได้บ้าง พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ครูว่ามีเยอะแยะเลยนะ อ่าจากเราดูคลิปเนี่ยการบูลลี่ เขาพูดไพเราะไหม เอออะไรที่คิดว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรทำ อ่ะเราก็พิมพ์ตอบมา หรือใครจะตอบปากเปล่าก็ได้นะ อ่ะกี่ข้อก็ได้เอาให้มากที่สุด ค่ะเราก็พิมพ์คำตอบของเราไปเนาะครูก็จะพูดไปนะจากที่ครูเห็นนะคะไม่รู้ตรงกับของนักเรียนไหม อ่ะสิ่งแรกที่เห็นจากคลิปเลยอ่ะพูดจาไม่เพราะเนาะพูดกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยอ่ะพูดไม่เพราะพูดหยาบคายแล้วก็อะไรอีกแต่งหน้าใช่ไหม ชวนให้แต่งหน้ามาโรงเรียนจะได้สวยๆหล่อๆจะได้มีคนสนใจ อ่าบางทีเราเป็นนักเรียนอยู่ก็ยังไม่ต้องแต่งหน้าเนาะบางทีสิวขึ้นนะเปลืองค่าใช้จ่าย บางทีแต่งหน้าเยอะก็หน้าเหี่ยวหน้าแก่ก่อนวัยนะคะแล้วก็มีอะไรอีก อ่ะมีใครเจอ อะไรอีกพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อ่านำภาพหลุดคนอื่นเรื่องคนอื่นไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยไม่เหมาะสม อ่ะบางทีเขาลืม log out ลืมออกจากระบบเวลาเราใช้งานห้องคอมร่วมกันเนี่ยบางคนลืม log out ออกไม่ใช่ไปเข้าไปเล่นไปโพสต์แกล้งกันนะคะ อ่ะมีใครเห็นพฤติกรรมอื่นอีกไหมที่ไม่เหมาะสม อ่ะ ไปบูลลี่ไปแกล้งกัน อ่ะต้องระมัดระวังอย่าไปโพสต์รูปหรือถ่ายภาพตัวเองดีที่สุดนะโอกาสที่จะโดนแกล้งหรือคลิปหลุดอย่างเงี้ย พอคลิปหลุดมันก็จะเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็จะอยู่ไปตลอดกาลเลยนะมันก็จะอยู่ไปถาวรเลยนะมันก็วนไปวนมา ค่ะ ทีนี้นักเรียนกดส่งคำตอบได้เลยนะใครพิมพ์เสร็จแล้วกดส่งคำตอบเราจะได้เห็นคำตอบของเพื่อนในห้องด้วยดูซิว่าเราคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะ อ่ะเขาบูลลี่โดนบูลลี่มากๆนะคะจนไม่สามารถมาใช้ชีวิตปกติได้เลยนะต้องหยุดเรียนไม่กล้ามาโรงเรียนนะคะบางคนโดนบูลลี่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างข่าวดารานักร้องเกาหลีเงี้ย บางทีเขาฆ่าตัวตายกันเลยนะไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตจริงนะไม่กล้ามาใช้ชีวิตจริงเลย ค่ะพิมพ์ตอบเสร็จแล้วก็ส่งคำตอบ นี่มีคนส่งมาตั้งสิบข้อ อ่า นั่นอยากเด่นอยากดังเออ นี่ชอบกันในวัยเรียนล้อเลียนกลั่นแกล้งนี่ โพสต์ภาพที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของมีใครตอบมากกว่าสิบข้อไหม เดี๋ยวจะให้รางวัลเนี่ยใครตอบมาได้สิบข้อเนี่ยเยอะมาก ค่ะสูงสุดตอนนี้สิบข้อนะคะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พิมพ์สู้ไม่ใช่ซ้ำนะ ห้ามซ้ำด้วย ค่ะใครเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูใบความรู้นะคะเดี๋ยวครูขออธิบายนิดนึงนะอธิบายสั้นๆนะคะในขั้นตอนที่สามใบความรู้จากพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย อาชญาทางอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเขาก็จะแบ่งไว้หลักๆเลยก็คือการเจาะเข้าไปทำลายระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็การขโมยข้อมูลแล้วก็การนำคอมพิวเตอร์มากระทำความผิด ค่ะ เมื่อช่วงแรกครูถามไปแล้วว่าอาชญากรรมที่พบเจอมากที่สุดในประเทศไทยก็คือทางด้านการเงินนะคะเรื่องเงินเนี่ยพบเจอมากที่สุดในประเทศไทยเลย เรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายออนไลน์หรือว่าสร้างเว็บปลอมสร้างลิงก์มาหลอกดูดเงินนะเรื่องการเงินเนี่ยเยอะที่สุดหรือรวมถึงพวกลิงก์หลอกว่าถูกรางวัลด้วยทางที่ดีเราอย่าไปคลิกลิงก์อะไรดีที่สุดนะ หลักๆมาจากการที่เราโดนล่อลวง อ่า ส่วนแบบที่สองเป็นอาชญากรรมทางด้านการละเมิดลิขสิทธิ์มันก็จะแบ่งเป็นสองแบบแบบทางตรงกับทางอ้อม ละเมิดลิขสิทธิ์ก็เช่นเอาภาพหรือเอาเพลงมาใช้และเราไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของนะคะอย่างเอาภาพเอาคลิปอะไรมาใส่ใน YouTube ของเราเนี้ยเราก็ต้องให้เครดิตอ้างอิงบอกแหล่งที่มาด้วย อ่ะแล้วรูปแบบที่สามก็คือทางด้านเว็บไซต์ลามกอนาจาร อ่ะเว็บไซต์ลามกอนาจารปัจจุบันนี้ก็เป็นไง มีเด็กเยาวชนเข้าไปดูนะบางทีเขายังไงมาให้เราเข้าลิงก์แล้วก็ให้โอนเงินเข้ากลุ่มลับแบบเนี้ย อ่าให้เราเสียเงินแล้วก็เข้าไปดูนะคะ อันนี้น่ากลัวมากเลยห้องนี้ไม่เคยเข้าไปดูเลยใช่ไหม ดูอะไรก็ถามอยู่เนี่ย ไม่เคยเข้าไปดูสิบแปดบวกเลยใช่ไหม เออ ไม่เคยไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเข้าไปดูเลยเอออย่าคลิกลิงก์เข้าไปบางทีมันเป็นมิจฉาชีพนั่นแหละมาหลอกดูดเงินเรานะ เออ ต่อมาแบบที่สี่ก็เกี่ยวกับพวกการก่อการร้ายในที่นี้ก็จะออกแนวแบบโจมตีข้อมูลระบบต่างๆระบบสาธารณูปโภคที่สำคัญของประเทศ หรือบางที่ที่เขามีสงครามกันเนี่ยเขาก็ใช้โดรนหรือใช้เป็นแบบคาร์บอมอย่างเงี้ยเป็นรถยนต์ไร้คนขับอย่างเงี้ยติดระเบิดติดอาวุธเข้าไปอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องใช่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการก่อการร้ายต่อมารูปแบบสุดท้ายก็คือไซเบอร์บูลลี่เมื่อกี้ที่เราตอบคำถามไปนะคะก็เป็นการกลั่นแกล้งออนไลน์ก็จะมีหลายรูปแบบตัดต่อภาพข่มขู่ สร้างความเสียหายไปโพสต์เล่นแกล้งกันแหย่กันอย่างนี้ไซเบอร์ บูลลี่นะ ไอ้ที่เราพูดกันย่อๆว่าบูลลี่บูลลี่อ่ะก็มีความหมายมาจากการไซเบอร์บูลลี่นี่แหละเออ ค่ะโอเค เนื้อหาหลักๆก็มีเท่านี้นะจะมีห้ารูปแบบจำได้มั้งไหม จำอะไรไม่ได้เลยนะคะหลักๆจะมีห้ารูปแบบอาชญากรรม อ่ะเดี๋ยวทีนี้มีเวลาเหลือเดี๋ยวไปทบทวนกันเดี๋ยวมีเกมให้เล่นให้เราคลิกไปที่ขั้นที่สี่นะเป็นทบทวนความรู้นะคะ จะเป็นรูปแบบเกมตอบคำถาม ระหว่างรอเพื่อนอ่าใครหลุดไม่เป็นไรให้เรากดโปรไฟล์ไปเปลี่ยนเป็นชื่อจริงของนักเรียนนะไปเปลี่ยนตัวอวตารนะไปเลือกตัวละครเปลี่ยนเป็นชื่อจริงของนักเรียนนะ เดี๋ยวครูได้ไปเช็คคะแนนได้นะคะให้เอาชื่อจริงจ้ะชื่อจริงกับเลขที่จ้ะ คลิกมุมบนขวาสีฟ้าโปรไฟล์อ่ะ นะตอนนี้ทุกคนยังอยู่ที่ชายหาดเดี๋ยวเราจะเปิดระบบไปตอบคำถามในทะเลนะตอนนี้ทุกคนยังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดอยู่ครูยังไม่เปิด อ่า อ่าตอนนี้ทุกคนยังอยู่ที่ชายหาดครูปิดประตูไว้อยู่ยังไม่ตอบคำถาม อ่าถ้าครูได้เช็คได้ไงคนนี้ตอบคำถามถูกต้องได้เต็มอย่างเงี้ย
ไม่รู้ เดินออกไปแล้วปิดปิดแล้วทีนี้อยู่ข้างนอกเลยอะ เข้าไม่ได้
อ่า วิธีการเดินก็เหมือนเกมเลยใช้ลูกศรปุ่ม spacebar ยาวๆอันนี้ก็เอาไว้กระโดดอ่าครูจะเปิดแล้วนะ เราลงไปในทะเลแล้วตอบคำถามมันจะมีตัวเลขคำถาม ถ้าตอบถูกก็จะอัปเกรด อ่าเปิดแล้วไปได้ยัง อ่าเดินไปลงทะเลไปตอบคำถาม เป็นคำถามสี่ตัวเลือกและคำถามถูกผิดนะคะ อ่าตอบผิดก็ลดลงมา ค่อยๆอ่าน อ่ามีคนได้เรือยอชต์แล้ว อ่าถูกผิดค่อยๆอ่าน อ่าใครเสร็จแล้วรอเพื่อนแล้วก็ดู My Score ดูคะแนนตัวเองนะถ้าสีเขียวหมดก็แปลว่าถูกเออ ไปรออยู่ตรงเส้นชัยอยู่บนเกาะนั่น อ่าถ้าสีเขียวหมดก็คือทำถูกหมดทุกข้อ อ่าเป็นเรือยอชต์หมด
ทำไมติดกับข้อสิบแปดเลยอ่ะ อ้าวเข้าแล้ว โอเคกูมีเพื่อนแล้วไอ้ตังตังเป็นเรือไม้แล้วเข้า เกิดตา
อ่าเร็วอ่าครบยัง สามสิบหกคนอ่าครบยัง ขับเรือชนกันอยู่เนี่ย อ่าเร็วเพื่อนรออยู่ขับเรือชนกันเนี่ย เฮ้ยของใครเป็นห่วงยางนั่น เออเป็นห่วงยางอยู่เนี่ย อันนี้กากบาทออกได้เลยนะกากบาทเฉพาะไอ้หน้าเกมเรือยอชต์เนี่ย อ่าแล้วเราก็คลิกขั้นที่ห้าได้เลยไปทำแบบทดสอบหลังเรียนไซเบอร์
กดออกมาแบบกดออกมาเลย
อ่าแล้วพิมพ์ชื่อนักเรียนด้วย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า ขั้นที่ห้าประเมินผลนะทดสอบหลังเรียนสิบนาทีก็ข้อละหนึ่งนาทีได้เลยนะพอดี อ่าพิมพ์ชื่อ
ในขั้นตอนนี้ครูก็ได้นำ Google Form เข้ามาช่วยในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนก็จะได้ทำแบบทดสอบหลังเรียน